สวัสดีค่ะ วันนี้บีจะมารีวิวเครื่องดูดฝุ่นนะคะ อันนี้เดี๋ยวบีจะลองมาดูดพรมเช็ดเท้าให้ดูนะคะ นี่ค่ะพรมเช็ดเท้าของที่บ้านนะคะ คือแรงดูดดูดแรงมากเลยค่ะ สังเกตจากการดูดนะคะ นี่คือแบบว่าต้องเอาเท้านะคะ เหยียบพรมไว้ไว้ด้วยนะคะ ไม่งั้นดูดมาทั้งพรมเลยค่ะ ส่วนนี้คือเศษขนมของน้องนะคะ ที่น้องกินเลอะนะคะ กินเลอะกินร่วงนะคะ ก็ใช้เครื่องดูดฝุ่นดูดไปเลยค่ะ ดูดแป๊บเดียวค่ะ สะอาดเรียบร้อยค่ะ ไม่ต้องมานั่งกวาดพื้นนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยเลยค่ะ อันนี้เป็นพื้นเสื่อน้ำมันนะคะ ก็จะดูดออกได้ดีเหมือนกันนะคะ นี่ต้องใช้เท้าเหยียบหน่อย <laughs> นี่ค่ะ ดูดแรงดูดดีมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ จากนั้นบีก็จะมาดูดบริเวณตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือเป็นส่วนที่บีเอาวางรองเท้านะคะ ขี้ดินก็จะค่อนข้างเยอะหน่อยค่ะ ก็จะดูดให้เรียบร้อยเลยค่ะ เห็นไหมคะ ไล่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 ดูด แค่นี้ก็สะอาดเรียบร้อยค่ะ อันนี้นะคะเป็นพวกเศษขี้ฝุ่นหนังยางแล้วก็เชือกนะคะ บีจะดูดให้ดูนะคะว่าคือมันดูดดีแค่ไหน เห็นไหมคะ เชือกหายไปทั้งเส้นเลยค่ะ หนังยางก็หายไปทั้งวงเลยค่ะ ดูดง่ายดูดดีนะคะ ดูดเร็วด้วยค่ะ พลังแรงดูดคือดีมากๆเลยนะคะสำหรับเครื่องตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ เหตุผลที่บีใช้เครื่องดูดฝุ่นนะคะ แทนการกวาดก็เพราะว่าบีมีน้องเล็กนะคะ ถ้าเรากวาดพื้นนะคะ ขี้ฝุ่นมันจะกระจายฟุ้งค่ะ แล้วพื้นของบีนะคะ เป็นพื้นเสื่อน้ำมันนะคะ ถ้าเวลากวาดนะคะ อาจจะมีเศษฝุ่นตกอยู่ตามร่องเสื่อน้ำมันนะคะ แต่ถ้าบีใช้วิธีการดูดนะคะ คือดูดเกลี้ยงค่ะ ขี้ฝุ่นก็ไม่ฟุ้งไม่กระจายแล้วน้องก็จะไม่เป็นภูมิแพ้ด้วยค่ะ น้องสามารถวิ่งเล่นในบ้านได้สบายๆเลยค่ะ ส่วนเสียงของเครื่องนะคะ ก็ไม่ดังมากค่ะ เสียงของเครื่องนะคะ ก็ไม่ได้ทำให้น้องตกใจนะคะ อยู่ในเดซิเบลที่น้องรับได้ค่ะ ทำให้คุณแม่นะคะ สามารถทำงานได้ค่ะ น้องไม่ร้องไห้ไม่กวนไม่ตกใจเสียงเครื่องดูดฝุ่นด้วยค่ะ น้องก็ยังสามารถเดินเล่นรื้อของได้ตามปกติเลยค่ะ คุณแม่ก็เก็บบ้านวนไปค่ะ ลูกก็รื้อของวนไปเช่นกันค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ พื้นสะอาดเรียบร้อยดีมากเลยค่ะ เวลาเดินนะคะ รู้สึกได้เลยค่ะว่าพื้นเนี่ยสะอาดมากเลยค่ะ สบายเท้าขึ้นมากเลยค่ะ บีจะให้ดูนะคะว่าสายไฟยาวแค่ไหนนะคะ นี่เลยค่ะ ยาวถึงหน้าประตูเลยค่ะ คือสายไฟยาวมากค่ะ ประมาณ ห้า เมตรได้เลย นี่คือหน้าตาของเครื่องดูดฝุ่นนะคะ จะมีทั้งหมด สาม สีค่ะ จะเปลี่ยนหัวก็ได้นะคะ จะปรับเป็นท่อสั้นท่อยาวได้หมดเลยค่ะ แล้วแต่เราจะสะดวกนะคะ อุปกรณ์ทั้งหมดนะคะ ที่เราซื้อมาก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะ ที่มากับกล่องนะคะสำหรับเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้นะคะ หาซื้อได้ทั้งแอปสีส้มและสีน้ำเงินค่ะ ส่วนบีนะคะ ซื้อมาจากแอปสีส้มค่ะ ซื้อมาจากร้านนี้เลยค่ะ เหตุผลที่บีซื้อซ้ำนะคะ คือหนึ่งเลยนะคะ คือราคาค่ะ ราคาดีค่ะ ราคาแค่หลักร้อยเองค่ะ คุณภาพนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ ถ้าสนใจก็ไปหาตามกันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ บีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณนะคะ